สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
ยิน่ดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องคนดีสไตล์นะคะ ก่อนอื่นเลยเมยต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆ คือตั้งแต่มีข่าวนางงามติดโควิดออกมา ก็มีหลายๆคนอะทักมาหาเมยเยอะมากว่าเมยอะได้ติดโควิดด้วยไหมเมยเป็น
อืม ทักมาหาแม่ด้วย
เออเมยเป็นหนึ่งในนางงามที่ติดโควิดหรือเปล่า แล้วก็ได้ไปร่วมงานไหมได้แบบไปประกวดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า
แล้วคือเมยก็ได้ตอบไปบางส่วนแล้วค่ะ แต่ก็คิดว่าอาจจะยังตอบได้ไม่ทั่วถึงไม่ครบทุกคน
ไม่ทั่วถึง
ก็เลยมาทำคลิปนี้เลย เพื่อจะได้เหมือนเป็นการบอกทุกคนไปเลยที่ติดตามเมยว่าสรุปแล้วเมยได้ไปประกวดมาไหมแล้วเมยติดโควิดหรือเปล่า
อืม
ก่อนอื่นเลยนะคะ เมยขอพูดถึงเรื่องของข่าวก่อนละกันที่กำลังเป็นประเด็นตอนนี้
อือฮึ
ข่าวมันมีอยู่ว่า
ข่าวมันมีอยู่ว่า
อืม
โยนอะโยน
เอานะจะได้มีบทบ้างเร็ว
ข่าวมันมีอยู่ว่า
ค่ะ
มีการจัดประกวดมิสแกรนด์ที่จังหวัดสมุทรสาครใช่ป่ะ
ข่าวไม่ไม่ข่าวพาดหัวข่าวอ่ะเขาพาดว่ามีนางงามติดโควิดสิบสามคน
โควิด เขาบอกว่า พาดหัวข่าวเนี่ย โควิดบุกพูดอย่างนี้เลยเขาพูดอย่างนี้เลย โควิดบุกมิสแกรนด์สมุทรสาคร
อืม
มีนางงามทั้งหมด สิบสาม คนเนี่ยได้ติดโควิด
จากการประกวด
จากการประกวด
อืมถูกต้องนั่นแหละสรุปกลายเป็นว่าเขากำลังมองว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่หรือเปล่าคลัสเตอร์นางงามว่ามีนางงามติดเยอะมากๆเลย
อ่าเป็นไปได้ อ่า
แล้วคราวนี้มันก็เลยมีประเด็นดราม่ามาว่าอ้าวแล้วแบบเวทีจัดมาได้ยังไงเออปล่อยเรื่องผ่านมาได้ยังไงระดับจังหวัดระดับอนามัยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ผู้อำนวยการเวทีหรือพี
อ่า อืม ต้อง อืม
ดี เนี่ยแบบปล่อยให้จัดมาได้ยังไงมีมาตรการอะไรรับรองไหมทำไมถึงติดกันมั่วขนาดนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่แบบค่อยๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตามมาแล้วคือเมยว่ามันเหมือนเป็นจังหวะด้วยที่คุณณวัฒน์ที่เหมือนเป็นบอสของมิสแกรนด์เนี่ย
อืม อ่า
ตอนนี้ก็คือติดโควิดอยู่ด้วยถ้าใครที่ไม่ได้ติดตามข่าวนางงามโดยละเอียดอย่างเงี้ยค่ะมันเลยทำให้อาจจะเอามาโยงกันอะไรอย่างเงี้ยเออจนมันดูแบบอืมมันเป็นคลัสเตอร์นางงามอะไรนู่นนี่นั่น
อืมอืม ใช่
ใช่นอกจากที่มองว่าปล่อยให้จัดการประกวดมาได้ไงมันก็จะมีประเด็นดราม่าลึกไปกว่านั้นก็คือว่ามีผู้เข้าประกวดบางท่านไม่ได้อยากมาประกวด
อืม ถูกต้อง
เพราะว่ากลัวว่าตัวเองจะติดโควิดแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีอาการด้วย
ใช่อาการไอ
อะไรแบบนี้แต่คราวนี้มันเหมือนแบบมีเป็นข้อความหลุดออกมา
เป็นข้อความในไลน์หลุดออกมา
เออว่าถ้าหนูไม่มาประกวดเนี่ยหนูว่าจะโดนปรับเป็นจำนวนเงิน หกหมื่นบาท
หกหมื่นบาทให้โอนมาได้เลย
เพราะว่าทางกองเขาก็ได้บอกมาว่างานมันจัดไปแบบหลายเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะมันต้องดำเนินการต่อถ้าไม่มีผู้เข้าประกวดมาประกวดครบตามจำนวนอะไรเงี้ยมันอาจจะเสียหายต่อการประกวดของเขา
อืม พีดี เสียหายต่อ พี ดี
เออ
อืม
ต่อแบบผู้สนับสนุนสปอนเซอร์อะไรอย่างงี้ด้วยแหละเออมันก็มีเรื่องแบบของธุรกิจด้วยตามมาประเด็นเนี้ยก็ค่อนข้างเป็นประเด็นใหญ่เหมือนกันว่าทำไมถึงต้องเสียเยอะขนาดนี้
ใช่ใช่ ต้องมาเสียเยอะขนาดนี้ทั้งที่สถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นแบบนี้
อืม
ทำไมถึงไม่มีการประนีประนอมทำไมถึงเอาแต่ตัวเองเป็นหลักทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเราต้องดูสถานการณ์แล้วก็เอาผู้เข้าประกวดเป็นหลักด้วยป่ะเรื่องของสุขภาพของแต่ละคนเป็นหลักด้วย
อืม คือเหมือนกับเมยว่านะอ่า point ของเรื่องอ่ะมันเหมือนกับว่าสนใจเรื่องของธุรกิจมากกว่า
อืม ธุรกิจมากกว่า
เออแล้วก็อยากจะให้มันประกวดให้มันจบๆไปแต่ว่าไม่ได้นึกถึงผลกระทบต่อ สังคมระยะกว้างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนมองว่ามันเป็นเรื่องไม่ร้ายแรงอะแบบถ้าผ่านไปก็จบแต่ว่าถ้ามันดราม่าก็
สังคม
ก็ดราม่าอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่ามันก็แค่ดราม่าแต่ชีวิตคนอะ
อืม
เออชีวิตคนอะ
และตอนนี้ก็มีข่าวแว่วมาอีกว่าผู้เข้าประกวดบางคนน่ะคือแบบเชื้อลงปอดแล้วด้วยคือมันก็เลยมีประเด็นมากมายเลยค่ะว่าแล้วพีดีจะจัดการยังไงจะอะไรนะรับผิดชอบเออ
อืม ใช่ อืม รับผิดชอบต่อ ต่อครอบครัวเขายังไงรับผิดชอบต่อสังคมที่มันอาจจะไปเป็นคลัสเตอร์ใหญ่อะได้ยังไง
ได้ยังไงอะไรอย่างงี้บ้าง อืมได้ยังไง
เอาอะไรมารับผิดชอบ
ซึ่งณตอนนี้นะคะข่าวที่อัปเดตล่าสุดก็คือ พี ดี ก็โดนหมายเรียกแล้วเหมือนกัน
ต้องโดน
อืมทางนี้ทางนั้นนะคะไม่อยากให้เกิดความดราม่ากับคลิปนี้ก็คืออยากจะบอกกันว่าเราสองคนอะมาพูดในเชิงคนดูที่กำลังเสพข่าวอยู่ตอนนี้
ปังเนี่ยเป็นคนนอกปังเป็นคนนอกมากๆแล้วปังก็เห็นข่าวในทีวีใช่ป่ะข่าวในโซเชียลอะไรเงี้ย
อืม
ปังก็ไม่เข้าใจนะในสิ่งที่เขาทำลงไปอ่ะ
อืม
อืมปังไม่ใช่ผู้เข้าประกวดปังไม่ใช่เมยปังไม่ใช่ใครทั้งนั้นที่เข้าไปอยู่ในแวดวงนี้โดยส่วนตัวเองอ่ะไม่ต้องมารู้ลึกอะไรเลยขอแค่มองแบบภาพตรงหน้าแล้วก็ข่าวที่มันเกิดขึ้นอ่ะก็มีความรู้สึกแล้วว่าแบบ เฮ้ย คือคุณก็เป็นคนอ่ะแต่ทำไม ดุลพินิจแล้วก็วุฒิภาวะหรือว่าสิ่งที่ทำให้ตัวเองคิดที่จะจัดออกมาได้
เออแบบว่าทำไมถึงจัด
ทำไมถึงจัด
ในช่วงสถานการณ์แบบโหดร้ายขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันมันสำคัญมากไหมที่เราจะต้องได้นางงามเวลานี้
อืม หรือมันก็สำคัญสำหรับความคิดเขาไง
อืมก็มันก็สำคัญแต่ว่า
เอออันนี้คือมันอยู่ที่มุมมองนะคะแต่เราแค่พูดในในเชิงว่าเราก็เสพข่าวมาอีกทีเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่อันนี้เข้าใจเข้าใจทางด้านมุมมองเว้ยแต่ว่าดูสถานการณ์ปัจจุบันก่อนดูความเป็นความตายของคนก่อนเพราะว่าตอนนี้นางงามเนี่ยในสิบสามคนนี้มีคนลงปอดแล้วด้วย
เออ อืม อืม
แล้วก็อาการค่อนข้างโคม่าแล้วเขาก็เอาไปติดครอบครัวเขาด้วยเพราะฉะนั้นจะเรียกคลัสเตอร์มันก็เรียกได้มันอาจจะเป็นคลัสเตอร์เล็กก็ได้แต่ถ้าสืบไปมันอาจจะใหญ่ก็ได้
ใช่ อืมใช่ใช่ถูกต้อง
ถูกต้องป่ะ เออ ใช่นี่เป็นความคิดของปางคนเดียวนะความคิดของปางคนเดียว
อืม ไม่ต้องมาดราม่ากับคลิปเรา
ใช่
<laughs> คราวนี้ขอพูดในเชิงของธุรกิจนางงามก่อน
อืม
เออว่าจริงๆแล้วมิสแกรนด์เนี่ยถ้าเป็นในเชิงธุรกิจเนี่ยเขามีที่มาที่ไปแบบมีการขายลิขสิทธิ์หรือมีผลประโยชน์อะไรยังไงบ้าง
อืม
พูดให้คนที่อยู่แบบนอกวงการนะคะพอเข้าใจภาพบ้างว่ามันประมาณไหนละกัน
อืม
อืมต้องบอกก่อนว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์เนี่ยกว่าจะได้นางงามมาเป็นเจ้าของมิสแกรนด์ในปีนั้นๆได้อะจะต้องไปเฟ้นหานางงามจากแต่ละจังหวัดจังหวัดหนึ่งจะมีตัวแทนนางงามหนึ่งคน
อืม อืม แต่ละจังหวัด อืม
แสดงว่าเราก็จะมีสาวงามทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
อืม
มาประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์พร้อมกันบนเวทีใหญ่บนกองใหญ่อีกทีหนึ่งมีคำว่ากองใหญ่แสดงว่ามันต้องมีกองเล็กลงมา
อืม อืม
กองเล็กลงมานั่นคือระดับจังหวัดนั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะแล้วคนนี้มิสแกรนด์ไทยแลนด์อะค่ะเขาได้ขายลิขสิทธิ์ให้กับแต่ละจังหวัด
อืม
คือประมาณว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีคนมาขอซื้อลิขสิทธิ์เพื่อฉันจะเอาธุรกิจเนี่ยมาดูแลเองในจังหวัดนั้นๆแล้วก็หาสปอนเซอร์เองหา
อืม
นางงามเองค่ะคือทำขั้นตอนทุกอย่างเองการประกวดจัดเองหาเออทำทุกอย่างเองดิวนู่นนี่นั่นเองจนให้มันเป็นแบบได้ผลประโยชน์ของเขาเองได้กำไรเองอะไรเองทุกอย่างเพราะว่าเขาเหมือนกับเขามาจ่ายของให้กับมิสแกรนด์ไทยแลนด์ละเพื่อ
รับสมัครเอง ใช่ใช่ มาซื้อ
เออมาเออเขาเขามาซื้อละเขามาซื้อจังหวัดนี้นะกับทางกองใหญ่นะว่าขอซื้อจังหวัดนี้เพราะฉะนั้นพอเขาแบบได้จังหวัดนี้มาครอบครองเนี่ยเขาก็เหมือนแบบไปบริหารเองอะทุกคนงงไหมอืม
อืม อืม พูดง่ายๆคือซื้อมิสแกรนด์เนี่ยไปลงจังหวัดนี้โดยที่ฉันเนี่ยจะเป็นผู้จัดการกอง
เป็นผู้จัดการกองก็คือ พี ดี ที่เราเรียกกันนั่นเองสิ่งที่จะบอกก็คือว่าที่มิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาครจัดขึ้นได้เนี่ย
ใช่ อืม
ก็เพราะว่า พี ดี จังหวัดนั้นแหละค่ะเขาเป็นคนบริหารเป็นคนดีลทุกๆอย่างเองแล้วรวมถึงมาตรการทุกๆอย่างด้วย
เป็นคนดิวอ่า ใช่
ว่ามันจะครอบคลุมแค่ไหนดุลพินิจเขาเป็นยังไงอะไรประมาณไหน
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยก็เลยไม่ได้อยากให้ทุกคนอะมาเข้าใจผิดว่าคุณณวัฒน์อะเป็นคนสั่งการให้ทุกๆจังหวัดอะจัดเวลาไหนวันไหนอย่างไรเมื่อไหร่
อืม มันคล้ายๆกับว่าเราซื้อแฟรนไชส์มาแล้วอะปังสมมติปังซื้อแฟรนไชส์ลูกชิ้นมาแล้วอะ
อ่ะใช่ใช่ เออ
เออปังซื้อมาแล้วมันก็อยู่ว่าปังจะเปิดร้านตอนไหนถูกปะ
อ่ะใช่ใช่
เออเปิดร้านตอนไหนแต่สิ่งที่มันจะต้องหาสมมติมันหานางงามมันก็คือปังต้องขายไม้ละเท่าไหร่แล้วลูกชิ้นปังมีอะไรบ้าง
เออแต่มันก็แค่จะมีกฎระเบียบเป็นโครงว่าต้องแฟรนไชส์ของเราต้องประมาณนี้นี้นี้นะแต่นอกนั้นคือคุณเอาไปบริหารเอง
ใช่ อืม ใช่ต้องบริหารเอง
เออใช่เพราะฉะนั้นการที่มิสแกรนด์จังหวัดสมุทรสาครอ่ะได้เกิดการติดโควิดขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนที่ไม่เข้าใจอ่ะบางทีก็จะมาโทษคุณณวัฒน์ว่าคุณณวัฒน์เป็นคนทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหญ่
อืม
ว่าคุณณวัฒน์เป็นคนเอาแบบโควิดมาระบาดมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
อืม
คือจะบอกว่าคุณณวัฒน์ไปร่วมงานจริงค่ะแต่ว่าไปร่วมงานในส่วนของการโดนเชิญไปร่วมงานไม่ใช่เป็นในส่วนของเป็นไปเป็นผู้จัดการกองจังหวัดนั้นๆแล้วก็แบบร่วมงานชั้นบริหารชั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นคือเมยว่าอาจจะมีคนเอ๊ะแหละว่าอ้าวแล้วทำไมคุณณวัฒน์ถึงบอกไม่ได้หรอว่าเอ่อควรจัดไม่ควรจัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เมยเป็นแค่ผู้เข้าประกวดนะเมยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในตัวแบบ
อืม อืม
พี ดี แต่ละจังหวัดเขาอะไรยังไงกันบ้างแต่เมยคิดว่าเขาก็น่าจะมีกฎระเบียบเป็นกรอบไว้ประมาณนึงแหละแล้วคราวนี้สรุปก็คืออยู่ที่คนมาซื้อแฟรนไชส์แหละว่าจะเอาไปทำยังไงต่อ
อืม อืม อืม
ประมาณนั้นคราวนี้ก็จะเป็นคำถามที่ทุกคนรอคอยว่าแล้วเมยอ่ะได้เป็นหนึ่งในสาวงามที่ไปประกวดมาไหมเมยได้ติดโควิดไหมเมยอ่ะลงประกวดมิสแกรนด์จังหวัดนครนายกไม่ใช่จังหวัดสมุทรสาครแสดงว่าเมยอ่ะไม่ได้เป็นทั้งผู้เข้าประกวดและไม่ได้เป็นคนที่ไปร่วมงานด้วย
ครับ ย่า
เออเพราะฉะนั้นคือเมยก็เลยค่อนข้างจะห่างไกลไม่ได้เป็นแบบกลุ่มเสี่ยงที่จะติดโควิดแน่นอนเพราะว่าเมยไม่ได้ไปร่วมงานค่ะอันนี้คือทุกคนก็วางใจได้ว่าเมยไม่ใช่หนึ่งในสาวงามที่ติดโควิด
อ่า อือหือ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดเหมือนกันก็ไม่ได้ออกไปไหนก็พยายามอยู่บ้านให้ตลอดอ่ะอืมอยู่บ้านตลอดเหมือนกันซึ่งคราวนี้กลับมาที่จังหวัดนครนายกของเราที่ลงลงประกวด
การเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง
อืมการเปลี่ยนแปลงจังหวัดเมยอ่ะโดนเลื่อนการประกวดออกไปเออตอนแรกแล้วอ่ะจังหวัดเมยอ่ะได้มีการจัดวันชัดเจนแล้วว่าจะ final วันนี้แล้วก็มีการเลื่อนมาเป็นวันนี้มีการเลื่อนถึงสองรอบแล้วนะ
อืม
จนมันมาเคาะเป็นวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมแต่ซึ่งสรุปก็คือประกวดไม่ได้เพราะว่า พี ดี เขามีดุลพินิจว่าไม่สมควรจัดการประกวดใดๆทั้งสิ้นในช่วงนี้
เยี่ยม มันต้องอย่างนี้
ใช่ คือทุกคนกลัวไปหมด ตัว พี ดี ก็กลัว ตัวสปอนเซอร์ ตัวนางงาม ทุกคนกลัวโรคโรคระบาดนี้ไปหมดค่ะ เพราะว่าทุกคนมันติดได้
ต้องอย่างเงี้ย
ใช่แล้วคือ พี ดี ก็คือพี่ตั้มเลยอันนี้ต้องบอกพี่ตั้มก็คือ พี ดี จังหวัดนครนายกนะคะ ก็ได้ออกมาบอกแล้วว่าสถานการณ์อย่างนี้พี่รู้สึกว่าเราต้องแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ความ ถูกต้อง
อืมเขาก็เลยบอกต้องเลื่อนอะถึงพี่จะเจ็บหนักแต่พี่ก็ต้องเลื่อน
อืม
เพราะว่าทุกเรื่องที่เขาต้องทำก็มีค่าใช้จ่ายเนาะแต่ว่าเขายอมที่จะเลื่อนค่ะเพราะว่าเขามองว่ามันได้ไม่คุ้มเสีย
อืม ใช่
ใช่ อันนี้ก็คือมาประกาศกับนางงามทุกคนว่าโอเคทุกคนดูแลตัวเองนะเออแบบตรวจโควิดนะอยู่บ้านนะ ไปแบบใครได้รับคิวฉีดวัคซีนก็ไปฉีดฉีดซะอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็กองก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อนค่ะ
ใช่ใช่
ตอนนี้ยังไม่มีกำหนดเลยว่ามิสแกรนด์จังหวัดนครนายกอะจะประกวดวัน
อืม
final เมื่อไหร่
ใช่ มาก
ถ้าเราพยายามหาข้อดีนะ ก็คือเหมือนเราได้มาบ่มตัวเอง มีเวลาบ่มตัวเองมากขึ้น
อืม
ก็ดูแลตัวเอง ซ้อมเดิน ซ้อมพูด ซ้อมแต่งหน้า หรือว่าออกกำลังกายอะไรก็ได้ที่แบบว่าจะได้บ่มตัวเองให้ตัวเองมันแบบพร้อมอะพร้อมพร้อมที่จะประกวดอะไรประมาณนี้ทุกอย่างที่มันมีการเปลี่ยนแปลงอะมันมีเรื่องของเงินมาเกี่ยวข้องหมดเลย
อืม อืม ทุกอย่างมัน กระทบหมดเลย
ต้องพูดอย่างนี้
แล้วมันคือเรื่องใหญ่
อืม
มันไม่ใช่เรื่องเล็กในในด้านธุรกิจเลยอะ
เรายังโดนเลยอย่างเราไปทำหน้าทำตาไปฉีดอะไรมาอย่างเงี้ย
ใช่
พอมันมีการเลื่อนเลื่อนเดือนออกไปเรื่อยอะ
ฟิลเลอร์ก็เลื่อนสลายหายไปเหมือนกัน
สลายค่ะ <laughs> เออใช่คือเราก็โดนผลกระทบเหมือนกัน
ใช่ใช่
คือมันอยู่แค่ว่าแบบใครโดนคลื่นแรงกว่ากัน
แต่มันณจุดนี้แล้วอะลดได้ก็ต้องลดไม่มีปัญหา
อืม เพราะเอาตรงๆนะ ถ้าไม่เลื่อนอะถึงจัดให้มันจบๆไปแล้วสรุปก็ไม่ได้มีใครติดอะไรนะแต่เมื่อว่าสังคมก็มองไม่ดีอยู่ดีอะ
อืม ใช่
สังคมก็พร้อมแหกอยู่ดีอะ
ถูกต้อง
มันเหมือนเป็นการต้องใช้คำว่าความรับผิดชอบต่อสังคมนั่นแหละ
ถูกต้องความรับผิดชอบ
คือแบบมันมันไม่ควรจัด แล้วเขาไม่ได้มาเข้าใจวงการนางงามอย่างเรานะ
ใช่
เขาก็มองว่าแบบวงการนางงามเออสวยเออประกวดเอออะไรอย่างเงี้ย
มีไปเพื่อ
เออมันยังมีอีกหลายคนมากๆที่ไม่ได้มองวงการนางงามแบบดี
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ทั้งหมด
ถูกต้อง
เออก็จะแบบอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งพอมาทำอย่างงี้ปุ๊บมันกลายว่าถ้าเราได้มงมาในช่วงที่กระแสสังคมไม่โอเคอะเราอาจจะแบบโดนโดนโดนตีตาไปเลยว่าเป็นนางงามที่เห็นแก่ตัวอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว เออ จริงๆไม่ต้องโดนตีตาหรอกแค่คนในครอบครัวเองอะถ้าสมมติเธอได้ช่วงนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกอะไรนะในช่วงที่มันเป็นอย่างเงี้ย
อืม
เออ
สุดท้ายนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เมยต่อไป อืม
เป็นกำลังใจอยู่
ต้องเป็นกำลังใจเพราะเมยยังไม่ได้เริ่มประกวดเลยทุกคน
ตอนนี้เอาบางสองคนเป็นกำลังใจทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้
เออ อืม
เออภาระคนเรามันไม่เท่ากัน ทุกคนเป็นกำลังใจให้เมยทางด้านแบบด้านประกวดใช่ไหมแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
หยุดไว้ก่อน เหยียบไว้ก่อน แต่ก็คอยแบบเสพผลงานเท่านั้นแหละ
ลงอะไรไปก็ฝากกดไลค์หน่อย
ใช
ฝาก่ดูหน่อย <laughs> เออ
ใช่ใช่ อยู่บ้านใส่แมสล้างมือ
อืม
นะ ป้องกันตัวเองให้ดี
เพราะตอนนี้มันไม่มีใครมาป้องกันเราได้แล้วอะ
ๆไม่มีใครช่วยเหลือเราได้ค่ะ
ประชาชนต้องป้องกันตัวเอง
ถูกต้องเราต้องช่วยกันเองแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้ละค่ะ ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องไว้นะคะแล้วคลิปหน้าๆจะเป็นคลิปอะไร
ค่ะ
ฝากทุกคนติดตาม สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะ
ไปแล้วค่ะ
โอเคบ๊ายบาายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ เมยขอให้บอสณวัฒน์ของเราหายจากอาการโควิดไวๆ กลับมาสุขภาพแข็งแรงเหมือนเดิม ได้กลับมาทำงานที่รักเหมือนเดิม ขอให้บุญกุศลที่บอสเคยได้ช่วยหาเตียงให้กับผู้ป่วยที่ติดโควิด ส่งผลให้บอสของเราหายไวๆ กลับมาสุขภาพแข็งแรงไวๆนะคะ แล้วเจอกันค่ะบอส